สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangdee Fishing นะครับผมวันนี้ผมพานามาตกปลาอยู่ที่คลองพระองค์เจ้าชายานุชิตนะครับผม เป็นหมายตรงนี้เขาเรียกว่าหมายสะพานเหล็กหรือหมายสะพานรถไฟข้ามคลองเจ้านะครับผม นะครับเป็นทางเชื่อมระหว่าง เส้นลาดกระบังไปทางแปดริ้วหมายตรงนี้ก็อยู่ห่างจาก หมายมอเตอร์เวย์ที่เราไปลงเมื่อรอบที่แล้วนะครับค่อนข้าง ไกลอยู่ก็ประมาณ 10 กิโลได้ที่ผมลงตรงนี้ครับยังไม่เคยมีใครมาลงนะครับผมนะครับจะมีอีกฟากฝั่งโน้นนะครับผมนะครับ เห็นที่ตั้งเบ็ดอยู่ครับน่าจะมีนะเขาเคยมาตกกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวดูสภาพหมายนะครับผมนะครับ ที่จอดรถจะอยู่ด้านบนนะครับผมตรงตีนสะพานนะครับแล้วก็เดินลงมาฝั่งนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ผมจะมานั่งตกตรงนี้นะครับผมลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับทั้งหมด6คันนะครับผม คัน8ฟุต6คันนะครับ ลงเบ็ด 0.8 นะครับผมนะครับตะกี้ก็ได้ปลา ตะเพียนแต้มแรกมาแล้วนะครับ ก็แต่ก่อนเขาจะตกอยู่ฟากฝั่งโน้นนะครับผม นะครับแต่ก่อนมันยังไม่มีสะพานข้ามคลองตรงนี้ครับสะพานแดงตรงนี้ครับ ชาวบ้านน่าจะทำขึ้นมาเพื่อใช้สัญจรข้ามคลองตรงนี้นะครับผมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพาน รถไฟนะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามรับชมกันนะครับผมว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้มนะครับผม มาแล้วครับแต้มแรกตะเพียนไซส์ที่สวยครับ ตะเพียนนะครับ ไม้นี้ส่วนใหญ่มีแต่ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนอีกแต้มครับ2แต้มติดครับ ครับก็มานั่งเล่นอยู่ใต้สะพานนะครับ ตอนนี้ 10 โมงครึ่งนะครับ แดดค่อนข้างร้อนนะครับ ปลาก็ค่อนข้างเงียบด้วยนะครับผมนะครับ เวลาปลาไม่ค่อยเข้าแดดร้อนร้อนนะครับ <laughs> แต่เวลาปลาเข้า แดดจัดแค่ไหนก็ไม่ร้อนนะครับ เป็นอย่างนี้กันทุกคนครับนักตกปลาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ครับผมเขาบอกว่าจะกลับบ้านปลานิลไซโบแวะเข้ามาทักทายครับ <laughs> โอ้เมื่อกี้ดึงเบ็ดนะครับผม เกือบหลุดนะครับเบ็ด 0.8 เองครับผม ใหญ่มาก ครับตอนนี้ก็ 11โมงครึ่งแล้วนะครับผมเก็บของเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับผม8โมงนะครับถึง 11โมงนะครับ3ชั่วโมงนะครับวันนี้เราพอจะได้สักกี่แต้มนะครับ ปลาตะเพียนครับ แล้วก็ ปลานิลไซโบตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผมโดนไม้สุดท้ายครับผมว่าจะกลับบ้านแล้วก็เข้าพอดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ก็เป็นทริปที่เกือบแห้วนะครับผมนะครับโชคดีที่ได้ปลานิลไซโบมาตัวหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมนะครับ ก็สำหรับนานาท่านใดที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับเผื่อรอบหน้าผมไปออกหมายที่ไหนเดี๋ยวผมจะ เอามาลงให้นานาได้รับชมกันนะครับผมนะครับ แต่ถ้ามีหมายดีๆหมายเด็ดๆนะครับ เด็ดกว่านี้นะครับ ผมไม่ใช่วันนี้นะครับ ยังไงผมจะแชร์ location เก็บไว้ให้เผื่อนานานะครับ สนใจนะครับ อยากไป test ใหม่นะครับ ผมก็สามารถไปได้นะครับผมนะครับ ยังไงทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ